สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะคุณครูชื่อคุณครู Sudarat sitti วันนี้เรามาเรียนรู้การลากเส้นอักษรจีนกันนะคะเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัวกันค่ะคุณครูจะเขียนด้วยพู่กันจีนเด็กๆจะได้เห็นได้ชัดเจนส่วนเด็กๆใช้ดินสอลากเส้นกันนะคะ ลากสไลเดอร์ลงมาข้างล่างค่ะใส่หลังคานิดนึงลากขาลงมาตรงๆแล้วมีตะขอค่ะบันไดขั้นที่หนึ่งบันไดขั้นที่สอง ลากสไลเดอร์ลงมาข้างล่างค่ะ ใส่หลังคานิดนึงลากขาลงมาตรงๆแล้วมีตะขอค่ะบันไดขั้นที่หนึ่งบันไดขั้นที่สอง ลากหลังคายาวๆไปข้างหลังค่ะ เอาดินสอไว้ข้างบนหลังคานั่งสไลเดอร์ลงมาค่ะ ใส่หลังคาชั้นที่สองขาเป๋มาข้างหน้าค่ะ ต่อไปขาเป๋ไปข้างหลังค่ะ เผิงโย เพื่อนเพื่อน ลากขาหน้าค่ะ ใส่หลังคาไปข้างหลังนิดนึงแล้วลากขาลงมาให้เท่ากันค่ะ ปิดประตูค่ะ ลากหนวดข้างบนค่ะเอาดินสอไว้กลางหนวดใส่หลังคาไปข้างหลังค่ะ ต่อไปหลังคาชั้นที่สองค่ะขาเป๋มาข้างหน้าใส่ก้นไปข้างหลังแล้วมีตะขอ ชื่อ กินหรือทาน ลากขาลงมาข้างล่างแล้วมีตะขอค่ะ ใส่หลังคาไปข้างหลังนิดนึงใส่แขนลงมาข้างหน้าค่ะ ยิงธนูเข้ามาที่เสาและนั่งสไลเดอร์ลงมาข้างล่างค่ะ สุย น้ำ เหนื่อยไหมคะเด็กๆถ้าเหนื่อยแล้วเรามาร้องเพลงกันนะคะ
เพลง เด็กน้อยสิบคน
十个小朋友。
一个，两个，三个小朋友，四个，五个，六个小朋友，七个，八个，九个小朋友，第十个小朋友站起来。十个，九个，八个小朋友，七个，六个，五个小朋友，四个，三个，两个小朋友，第一个小朋友站起来。
แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ใจเจียน